สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ทั้งช่างมือใหม่แล้วก็มือสมัครเล่น หรือว่าจะเป็น คนที่อยากจะได้รถไถดัดแปลงนะครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตจะมา พาชมวิธีขั้นตอนการทำระบบ เบรกของรถไถดัดแปลงนะครับทุกคนนะครับ มาจะมาดูกันเลยครับ ระบบเบรกหรือว่าและตัวช่วยเลี้ยวนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวอยู่สอง ขั้นตอนนะครับ ขั้นแรกก็มาดูระบบเบรกก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคน นี่ก็คือ เบรกของรถไถดัดแปลงนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะ รถไถดัดแปลงรถไถนาเดินตามเดิมนะวิธีเบรกก็คือ ใช้ตัวตัวนี้นะครับ เป็นตัวผ้าเบรกนะฮะเป็นตัวผ้าเบรกที่ ใช้ผ้าเบรกเนี่ยจับกับตัวมูเล่นะจับตัวตัวมูเล่เพราะว่าไอตัวจานเบรกเหล็กเนี่ยมันยึดติดกับตัวมูเล่ถ้ามูเล่ มันหยุดนะฮะรถมันก็จะหยุดนะแต่ข้อเสียของรถรถไถนาเดินตามก็คือว่าถ้า รถที่อยู่ในเกียร์ว่างนะครับ มันจะชอบไหลนะถ้าอยู่เกียร์ว่างเนี่ยไหลถึงแม้ว่าเราจะเบรก เราจะเบรกยังไงดีก็แล้วแต่แต่ถ้ามูเล่มันอยู่ในเกียร์ว่างนะครับ เกียร์มันอยู่ในเกียร์ว่างนะไหลนะฮะอันตราย แล้วมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ โดยคันนี้ก็เป็นอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ หลายคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าโครงนี้เป็นโครงช้างเหล็กนะครับ ช้างเหล็ก เค ดี สองเก้า อาร์ นะ ก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมายนะครับทุกคนก็คือตัวนี้นะตัวคันเบรกเดิมนะนะก็อยู่ประมาณนี้แหละ ผมไม่ได้ย้ายไปไหนเลยฮะเพียงแต่ว่าเราจะมาเพิ่มเติมดัดแปลงเพิ่มเติมก็คือ ตัวนี้เดิมๆนี่เป็นตัวสั้นนะครับนี่ผมซื้อมาใหม่แล้วก็อีกอย่างนึงคือผ้าเบรกมันหมดนี่ผมเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะเขาจะมีแถมตัวนี้มาให้นะฮะแล้วตัวนี้นะครับทุกคน ไอ้ตัวนี้ก็ตัวคือไอ้ตัวลูกเตะเดิมนะครับ ตัวลูกเตะเดิมนี่ก็จะเป็นตัวร่องเป็นตัวร่องนะนี่ผมเปลี่ยนเป็นลูกกลิ้งเรียบตัวเรียบ แล้วตัวเดิมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ผมก็ตัดออกตัวสั้นตัดออก แล้วก็หาเหล็กตัวยาวมาเชื่อมให้มันยาวกว่านี้ ให้มันยาวออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้เหล็กตัวเนี้ยมันยาวผมก็เลยต้องตัดตัวนี้ออกแล้วก็ขยับมาฝั่งนี้แล้วก็เปลี่ยนให้มันยาวขึ้น เพื่อว่าเวลาเรากดมันจะไม่โดนตรงนี้จะไม่โดนไม่ชนตรงนี้นะครับ วิธีการแล้วก็หลังจากที่ ไอ้ตัวนี้คือเบรกเวลาเราเราเราเบรกเนี่ยสังเกตดูนะครับตัว เนี่ยตัวนี้คือตัวเบรกนะครับเนี่ยเบรกนะเนี่ยเวลาผมกดเบรกปุ๊บเห็นไหมเรากลับมาดูตรงนี้เห็นไหม เนี่ยผมกดเบรกปุ๊บไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะมันก็จะมันก็จะจับ ตัวนี้มันก็จะจับจับกับตัวเหล็กเนี่ยจับด้วยการที่ตัวเนี้ยมันถูกดึงมานะ ผมกดเบรกตัวนั้นตัวนี้โซ่นะครับผมเชื่อมต่อลงไปอีกอันหนึ่งนะครับผมเชื่อมต่อลงไปอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะใช้โซ่เป็นตัวลำเลียงนะครับทุกคน ใช้โซ่เป็นตัวลำเลียง ใช้โซ่ดึงดึงขาเบรกนะลง ทั้งเบรกทั้งลูกลูกลูกเรียกลูกเตะนะครับลูกเตะลงไปโดยที่ใช้โซ่นะ ใช้โซ่แล้วก็ใช้สเตอร์อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับโซ่โซ่ของญี่ปุ่นเพราะว่าผมถอดออกมาจากรถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นอ่ะเนี่ยแล้วก็มาตัวนี้ก็เป็น แกนเป็นแกนแล้วก็ใช้สเตอร์ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เชื่อมเชื่อมตัวนี้แกนตัวนี้นะครับเวลาเวลากดใช่ไหม เวลากดปุ๊บ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เวลากดปุ๊บ แล้ว ฝั่งด้านนี้ก็คือสปริงนะครับสปริงนี้เอาไว้สำหรับให้มันดึงกลับคืนนะฮะ เนี่ยสปริงตัวเนี้ยตัวละห้าสิบบาท ผมตอนแรกผมก็หาวิธีจะทำยังไง เอาเหล็กแว่นมาต่อต่อจากนี้ ไปถึงนี้แล้วก็เจาะรูแล้วอันนี้คล้องแต่ว่ามันจะเกะกะ เวลาเราจะซ่อมแซมอะไรก็จะลำบากผมก็เลย เดินดูแถวนี้ก็ปรากฏว่าผมเจออันนี้ของผมที่อยู่ในในลังก็เลยเอามาประดิษฐ์ใช้นะครับโดยการที่เชื่อมตรงนู้นเป็นเป็นหู เนี่ยตัวเนี้ย ไอ้เหล็กรูตรงนี้ผมก็ตัดมาออกมาจากตรงนี้แหละเนี่ยครับตัดออกมาจากตรงนี้สั้นๆก็เลยเอามาเชื่อมตรงนี้แทนเป็นรูอาศัยเอาหูคล้องมาดึง สปริงตัวนี้ก็ จะเป็นตัวช่วย ดึงดึงไอ้ไอ้ชุดนี้ชุดเบรกเนี่ยคืนมาตำแหน่งเดิมนะครับ คืนมาตำแหน่งเดิมเห็นไหม เห็นไหมครับคน ง่ายๆเองนะครับเนี่ยง่ายๆหลักการง่ายๆเองฮะ เดิมๆเลยก็คือแบบนี้แล้วก็ขยับเชื่อมขยับนี้มาประมาณสักสองนิ้วนะครับเชื่อม เชื่อมขึ้นมาประมาณสักสองนิ้วหรือนิ้วครึ่งนะครับเจาะรูแล้วก็ใช้ตัวนี้คล้อง แล้วก็ตัวข้างล่างก็ บางคนก็อาจจะใช้เป็นโซ่ก็ได้หรือใช้เป็นอ่าเป็นเหล็ก เป็นเหล็กอ่าเขาเรียกบูทหรือว่าเป็นอ่า อะไรนะลูกหมากก็ได้แล้วแต่จะสะดวกแต่ที่จะสะดวกง่ายๆก็คือโซ่นี่แหละนะครับเพราะว่า โซ่มันก็จะมีตัวโซ่ตัวนี้ตัวสเตอร์ตัวเล็กเนี่ยคอยดึงให้ด้วยบางคนก็จะเป็นใช้เป็นแบบอ่า อะไรตัวเล็กตัวฉากนะตัวฉากแต่ถ้าเป็นตัวฉากมันก็ ระยะมันจะสั้นนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าให้ดีให้ดีมากๆคือนะตัวเนี้ย น่าจะต้องใช้ตัวใหญ่กว่านี้นะครับตัวใหญ่กว่านี้ นะอันนี้มันหน้าสองถ้าให้ดีประมาณหน้าหน้าสาม หน้าสามหน้าสี่นะครับทุกคน นี่ก็คือระบบเบรกนะครับ ง่ายๆฮะ แล้วต่อมานะครับมาดูต่อก็คือตัว ช่วยเลี้ยวนะครับนี่ที่หัวโดนี่คือตัวช่วยเลี้ยวนะครับ มาดูตัวช่วยเลี้ยวกันต่อ นี่คือตัวช่วยเลี้ยวนะครับ นี่ช่วยเลี้ยวขวาช่วยเลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนแรกผมก็จะใช้สายคลัตช์นะแต่ปรากฏว่าผมเคยใช้ไปแล้วมันมันขาดนะยิ่งขนาดว่าสายสายใหญ่มันก็ยังขาดนะ ก็เลยใช้แบบมาตรฐานแบบนี้ก็คือใช้เป็นเหล็กเลยนะครับเป็นเหล็ก ใช้เหล็ก วิธีการของผมก็คือ ผมไม่ชอบอะไรที่มันสลับซับซ้อน แต่มันก็สลับซับซ้อนนิดนึงแต่มันก็ไม่มากนะ ที่คือที่ผมไม่ชอบคือผมไม่ชอบไอ้ตัวตัว control นะมีหลายตัวนะปกติ ตัว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันต้องแยกทั้งสองอันนะฮะ แต่ผมใช้ในอันเดียววิธีการของผมก็คือ ผมใช้เหล็กนี้ต่อขึ้นมาแล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นเหล็กสี่หุนนะครับเหล็กสี่หุนเออไม่ใช่ขออนุญาตขออภัยเป็นเหล็กหกหุนนะครับแล้วก็ใช้บูทหกหุนสองตัวนะครับเกาะไว้เพื่อที่จะให้เหล็กหกหุนนะยึดยึดสองตัวไว้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ผมก็ ตัดออกมาจาก กำตัว เรียกว่าตัวไอ้ขานขันขานเดิมของเจ้ารถคันนี้แหละนะครับเอามาประยุกต์ใส่เอาก็คือ ตัดเอามาต่อนะฮะเพื่อที่จะให้มันยกขึ้นนะ สองตัวนี้นะครับเป็นบูทสองตัวแล้วไอ้สองตัวนี้บูทอะไรไอ้สองตัวนี้เป็นบูทเลี้ยวซ้ายนะครับช่วยเลี้ยวซ้ายก็คือหลักการง่ายๆนะครับทุกคน หลักการง่ายๆก็คือว่านี่ดูนะ เห็นไหมอันนี้ ถ้า ดันไปทางหน้าของผมนะครับดันไปข้างหน้า เนี่ยดันไปข้างหน้าไอ้ตัวเนี้ยนะ ตัว ช่วยเลี้ยวซ้ายนะฮะช่วยเลี้ยวซ้ายมันจะทำงานเห็นไหมฮะสังเกตดูปั๊บเห็นไหมฮะเนี่ย มันจะทำงานทำงานปุ๊บ เวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็ดันไปข้างหน้าไอ้ตัวไอ้ล้อล้อเนี้ยมันจะไม่หมุนล้อไม่ไม่หมุนแล้วก็ไอ้ล้อนี้มันจะหมุนล้อเดียวแล้วก็ในเลี้ยวในวงที่แคบได้ถ้าเป็น ถ้าเราจะให้ทางด้านซ้ายหยุดนะครับเราเพียงแค่ดึงไปข้างหลังเห็นไหม ดึงไปข้างหลัง ดึงไปข้างหลังปุ๊บไอ้ตัวนี้จะยกเห็นไหมฮะทุกคนสังเกตดูนะเวลาผมดึงไปข้างหลังปุ๊บ นะครับ ยกเลยเห็นไหม มันใช้เนี่ยเอามาดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเห็นไหม ดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยตัวนี้เห็นไหม จะเห็นชัดๆเลยตรงนี้นะ ดูชัดๆเวลาผมดึงกลับมาหลังเห็นไหม นี่ยกแล้วเห็นไหม เนี่ย นี่ยกแล้ว มันใช้ตำแหน่งยกแค่นี้เองฮะแค่นิ้วเดียวฮะนี่สุดแล้วนะครับ ดูทางด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยถ้าเกิดว่าผมดันไปหน้าตรงนี้ยกแล้ว นี่เห็นไหม ยกแล้วเห็นไหมเนี่ย ช่วยเลี้ยวนะง่ายๆฮะ ยก control control อันเดียวกันเนี่ย วิธีการทำสายดัดแปลงของผม ซึ่งผมก็ เห็นหลายๆช่างที่ผมไปรีวิวมาแล้วผมก็เอามาคิดค้นแตกแนวคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันผมก็มีความคิดที่แตกต่างจากช่างอื่นนะ โอเคครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ ก็เดี๋ยว รอให้มันได้ เปอร์เซ็นต์หลายเยอะกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ